สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อคุณแม่คุณสำอางผ่านผ่านคุณคุณคุณหญิงมาห้าร้อยคะแนนสาธุสาธุ
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับคุณปุ๊กคุณคุณหนิง
สวัสดีครับผม
ผ่านคุณหนิง โอนมาให้ลุงศักดิ์
เป็นค่าอะไรครับ
เอ่อได้ยินว่าพ่อศักดิ์เป็นคนสุรินทร์โดนช้างกระทืบมาใช่ไหม
ครับช้างเตะครับ
ชัดเจนใช่ไหม
ครับเตะระเบียบครับ
เขาเลยว่าเขาเลยว่าแอนเตอร์ซินจากคุณปุ๊กมอบให้ 400 คะแนน
ครับผมขอขอบคุณมากครับ ขอให้พระครูพระครูประกรรมคุ้มครองนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับขอให้รุ่งรุ่งเรืองนะครับ
คุณปุ๊
คุณครับขอบคุณมากครับ
พุทธังธรรมังสังฆังพรสี่ประการอายุวันสุขภาระ
สาธุสาธุครับ
400 คะแนน สาธุมอบให้แล้วนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณปุ๊ครับป้าพากินน้ำอะไร คุณหนิงเลี้ยงแก้วหนึ่ง
คุณหนิงเหรอคุณหนิงเลี้ยงใช่ไหมคะโอ้ยขอบ
โอ้ยสวยเลยวันนี้ป้าพาสบายผมสวยเออกินอะไรครับ
เอาคาปูชิโน่ค่ะโอ้กำลังง่วงเลยคุณหนิงขอบพระคุณนะคะ
คาปูชิโน่แก้วหนึ่ง
ขอให้เจริญเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สิ่งนั้น
โอเค
ได้สิ่งนั้นนะคะ ร่ำรวยนะคะ
สาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณหนิงคาปูชิโน่ค่ะกำลังจะหลับพอดี
สาธุ โอเค มามาถูกเวลาเลยเนาะ
มาถูกเวลา
โอเคเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
แสดงว่า แสดงว่าจิตถึงกันนะคะเนี่ยเอ้อขอบคุณนะคะ
โอ สาธุสาธุอ้าวพระพา
ขอบคุณค่ะ
กาแฟคุณหญิงมาแล้วหยิบหลอดด้วย
อ่าขอบคุณค่ะยักแอดก่อน
นี่นี่นี่แก้วนี้แก้วนี้นี่แหละถูกต้องนั่นแหละ
เอาแค่นี้เหรอ โอ้ขอบคุณค่ะเสิร์ฟถึงที่เลยนะคะมีบุญ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ฮะ
จำข่อยได้บ่
จำได้จ้าจำได้จ้าโคราชโคราชโคราช
เมื่อวานนี้ญาติเยอะญาติเยอะเลย
คุณแม่ จ้าเดี๋ยวคุณ
มีแต่ผู้สาวสวยๆเจ้าชอบผู้ใดอยู่บางนี้
ชอบชอบเลย เอ่อพ่อวีระอยู่ไหนเนาะพ่อวีระอ้าวมาแล้วพ่อวีระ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 พ่อใหญ่ละพ่อใหญ่ละกาแฟกาแฟ คุณหนิงคุณหนิง
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหญิงครับ
คุณหนิงคุณหนิง
โอเค ขอบคุณครับ
อันนี้ของผม อันนี้ของผม ได้ได้ได้แล้ว ขอบคุณนะครับคุณหนิง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะสวัสดีครับคุณตา โอ้ยพูดเลยได้ไหม?